คิดสิ่งใดเป็นสิ่งนั้น ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ จิตและความคิดมีพลัง เอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมแบบไหน เราก็จะค่อยๆกลืนกับสิ่งแวดล้อมแบบนั้น แต่ถ้าจิตและความคิดของเราแข็งแรง เราก็จะไม่กลืนไปกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ เมื่อเราเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่าง แล้วเราเริ่มต้นกับคำว่า เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราลงมือทำก็จะเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะใช้วิธีไหนทำให้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่เราทำจะเป็นไปได้ หรือเป็นไปไม่ได้ เริ่มต้นที่ความคิดของเรา ถ้าเราคิดว่าเราสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ เราก็จะเสาะแสวงหาวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปได้ แต่ถ้าเราเริ่มต้นกับคำว่า เป็นไปไม่ได้ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการบอกและตอกย้ำกับตัวเอง ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็ไม่ได้เริ่มทำหรือลงมือทำอะไร เพราะเราคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ เรามาลงมือทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิต ให้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้กันเถอะค่ะ เพราะทุกวันคือปาฏิหาริย์ EverydayMiraclesTH